วัสดีท่านผู้ชมมืม้นอนี้มาบกับน้อ,อินกอินเคยเนาะมื้อนี้จะพามาไตแมงไม้ที่มาตอมดอกไฟเนาะเฮาใส่ดอกไฟ2ดอกดอกถึงแล้ก็ดอกลุมเนาะมันจะมาตอม บางคนอาจจะไม่เคยกินเนะเาะบางไม่แบบนี้เนาะมันจะอยู่ในป่าส่วนไลญ่อยู่ในป่ามันจะมามันจะมาตามไฟซีเนะาะตะไฟซีมันจะมาเนาะมันจะมีซองดอกมีซองดอกเนาะดอกหนึ่งจะเป็นดอกโตให้มันมาเนาะเวลามันมาห้าดอกดอกโตดอกทัิด,วดวพุน่นแล้วมนก็จะปิดลงมาใส่ดอกตัวนี้เนาะ นี้โตลงมาเขาจะโตเวลาโตเขจนํามันบินลงมาใส่น้ํานี่เนาะนี่มตกใส่น้ํานี่มันบินนี่บ่ได้เนาะมาลเติบเนาะนี่ตัวน้อยตัวใหญ่ เน่ๆจับฝาเฮือนอืาไ่มันไม่จะมาไล่สนิทเนาะจะมีตะกะแตนมีแมง ครับแมงยังเนาะอันนี้อันนี้มันแมงอยู่บู่ซือเนาะแมงสีเขียวๆนี่นะแมงอันนี้จะไล่เนาะตกกระเนตกกระเนแม ขอไปปลาจะยินเสียงมันฮ้องไล่เนาะนี่โอยู่หลังคาเฮือนใหญ่เตอร์ บิดจ,จับดอกไฟแล้วหนึ่งัรจะจึนเราไปจึนเนาะไปทอดให้จจจจจจมันกรอบอือ แมงๆเฮาจืนเอาไปบิด <mas> ป <ino Wireless Atlantic> <sm mari> ิกเอาแกงเอาข้าวปกมันออกเนาะเฮาจะเอาไปทอดไปจืนให้มันกรอบๆนี่เวลามันบิน บินมาตอนตกไฟนี่แล้วมันจะตกใส่น้ำนะตกใส่น้ำแล้วก็มันจะค้างอยู่นี่นมอื่นเศร้าจะมาเก็บเอาบาดเดียวเนาะเนี่ยบินมาอีกแล้วบินมาอีกแล้วเน,นี่ยตกตะเต็น เต้นแซฟเนาะคันเครื่องและทอดตีนเนี่ยมาอีกแล้วโอ้โหมันจะบินตอมตกไฟเนาะเนี่ย mình tay sai phê này để mình bình xuống mà nó để mình sẽ bình xuống mà <laughs> บางคนอาจจะไม่เคยกินเนาะบางคืนมันจะมาไลา่มาเกือบฮอดกิโลเนาะมาไล่ันือดกิโลเนี่ยอันนี้ขันคากขันคากมากินแมงไม้มันมาหากินเนะาะกินแมงไม้ นี่โอ้โหๆๆๆเจ้ามึงไม้น่ะมึงไม้ตอมลูกเนี่ยเนี่เก็บบะเก็บมึงไม้บ่ยานอ่ะมุกยานอ่ะยานบึงบึงพอนี่เลียวยานอ่ะยานเออยยานยังแก่แ่ยานที่กินกระเส็บยาน

นี่ลงม,มาไล่แล้วเริ่มไล่เติบแล้ว บางมือจะลงไล่เนาะมือนี้มันลงไมยเนี่ยอยู่หลักไฟอยู่โซฟเนาะบางคนก็น เอาไปล่าเสบงังเนาะล่าเสบังก็เซ็บมีชุดไปชุดมัน,น,นเห็ดได้ไลายแนวไปคแนบไปหมกยังได้หมดลงไล่แล้วลงไล่แล้วนี่นี่ลงไปไล่เนาะ มีเส้นนี้ตัดรูปนี่เด็กล้วมันมาแล้วมันลงม,นมาไลา่แล้วโอ้พอกินแล้เนี่ยนี่ไล่เติบเน่ะเกือบครึ่งโลแล้วนี่ยนะดอกไฟเนาะเขาจะลงหมดไฟนัน นี่ดอกไฟนี่นี่แม่แมโอ้ม่กไลยเนาะลงบักไล่นี่มีคนเกียร์มีลายเทะมลายเทะอือมุก

นี hmm. ええ่นี่นี่ตัวนี้นี่นมุกนี่ตัวนี้ขึ้น่พอจะมาเ็บุกม่เ็บกม่ พอกินแล,ล้วน,นี่นคลิปนี้จะได้จบเพียงท่านี้เนาะพบกันไหม่ในคลิปต่อไปเด้อภายใต้บงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้พอเห็เหคลิปต่อไปเนาะ